โอเค ก็สวัสดีนะครับ วันนี้จะมาสอนซื้อ Minecraft Java และ Bedrock ในราคาราคาถูก ก็คือราคาครึ่งหนึ่งของ Minecraft เลย ราคาเต็มเนี่ยมันประมาณพันกว่าบาทใช่ไหม เราจะซื้อในราคา ห้าร้อย กว่าบาท อย่างแรกเราซื้อเลย ซี ดี Key แล้วเราก็เข้ามาเว็บนี้ ซี ดี Key เสร็จแล้วเปิด search คำว่า Minecraft อ่ะ เราจะเจอสองอัน Deluxe กับปกติ แนะนำซื้อปกติ อ่ะ ซื้อปกติใช่ไหมมันของ Windows มันจะได้สองอย่างเลย แพลตฟอร์ม Windows แล้วก็ Java Bedrock ก็คือจะได้ทั้ง Bedrock แล้วก็ Java ปกติเลย อ่า แล้วราคาดูจากตอนแรกมันพันกว่าบาท มันลดเหลือแค่ห้าร้อยก็คือมันราคาถูกกว่าเว็บปกตินั่นเอง เรา in register อะไรให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะ แล้วจากนั้นเรากดนี่ กดให้มันคาร์ดได้ใช่ไหมอ่ะ อันนี้เมื่อกี้เพิ่มเบิร์ไป โอเค เรามาประมาณนี้ใช่ไหมมันก็ห้าร้อยเรากด check out ถ้าเราไม่มี PayPal นะ ถ้ามี PayPal ก็สามารถใช้ PayPal ได้เลย แต่ว่าถ้าไม่มี มีหลายอย่าง มี credit card คริปโต แต่ว่าถ้าแนะนำพร้อมเพย์เพราะคนไทยใช้พร้อมเพย์สแกนจ่ายง่ายอยู่แล้ว รอ โอเค มันจะขึ้นเป็นหน้าทาซ่านะคะผมก็คือเป็นตัวแทนของประเทศไทย เอ้ย ไม่รู้แหละ โอเค จากนั้นคุณก็สแกนจ่ายได้เลยตามสบายของคุณตามสะดวกใช้แอปธนาคารอะไรก็สแกนไปเรียบร้อยประมาณนั้นนะทุกคน จากนั้นทุกคนก็จะได้โค้ดมา มันจะเป็นลักษณะโค้ด ยี่สิบห้า ตัว วิธีใช้กดไปที่ search พิมพ์คำว่า M I C R O S O F T Microsoft อ่าแล้วเขียนอะไรวะเนี่ย M I C R O Microsoft Store อันนี้คลิกเข้าไปปุ๊บ คลิกเข้าไปเสร็จแล้วใช่ไหมทุกคน ทุกคนก็จะเข้ามาใน Microsoft แล้วทุกคนก็กดที่ที่ขวาบนเขาโปรไฟล์ แล้วก็กดคำว่า redeem code or gift card ก็คือโค้ดเมื่อกี้ ยี่สิบห้า ตัว เรา redeem เข้าไปตรงนี้ก็คือปุ๊บแล้วกด next แล้วมันก็จะ redeem ให้อัตโนมัติ เสร็จแล้วใช่ไหมแล้วกดไปที่ Minecraft search หาอะไร Minecraft ถ้าไม่เจอ แล้วตรงเนี้ยไอ้คำว่า play เนี่ย เมื่อก่อนอ่ะมันจะเขียนว่า install หรือว่าดาวน์โหลดอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันสามารถดาวน์โหลดได้ คุณก็ดาวน์โหลดตามปกติ แล้วคุณก็จะได้แอปนี้มา นี่ Minecraft Java Edition คุณก็สามารถกดเข้าไปปุ๊บ อ่ะ มันก็จะเป็น Minecraft แต่ว่าจะบอกไว้ว่าไอ้ account เนี่ย มันจะ sync กับไอ้อีเมลนี้นะ ประมาณนั้นนะ account เนี่ยเออคุณก็สามารถใช้ได้ตามปกติ โอเค ก็ประมาณนั้นทุกคน ขอบคุณครับ มีคำถามก็อย่าลืมเม้นต์มาได้นะ